สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพิมพ์เหมือนเดิมนะจ๊ะ กับช่อง Pkk Channel นะจ๊ะ เพื่อนเพื่อนทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประสบการณ์การใช้ Smicare เหมือนเดิม ตอนนี้พิมพ์ใช้ Smicare ได้ 7 เดือนแล้วนะคะ 7 เดือนแล้วนะคะจำได้ไหมเอ่ย 7 เดือนเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆอาจจะอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าพิมพ์ใช้ 7 เดือนมานี้ เป็นยังไงบ้าง ใช้ A3 A1 3 เดือน A1 นะคะ พิมพ์ใช้ 3 เดือน A2 2 เดือน A3 2 เดือน ผลที่ได้รับก็คือ เดี๋ยวก่อนอื่นพิมพ์จะบอกก่อนนะคะว่า อันนี้มันเป็นประสบการณ์ของพิมพ์นะคะเป็นประสบการณ์ของพิมพ์ บางทีเพื่อนๆบางคนอาจจะใช้ได้ใช้แล้วได้ผลเห็นผล มันก็ แตกต่างกันไปเนาะ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่พิมพ์พูดนี้ก็คือเป็นประสบการณ์โดยตรงของพิมพ์ การใช้ Smicare 7 เดือนของพิมพ์ มัน ผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้าง สุดท้ายแล้ว ผลลัพธ์ก็คือ fail นะคะ fail ก็คือภารกิจล้มเหลวนะคะ อันนี้พิมพ์จะพูดก่อนว่า มันพิมพ์ไม่ได้ว่าสินค้าเขาไม่ดีนะ ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆไปว่าแต่ละเคสแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ตัวพิมพ์เองสำหรับที่พิมพ์มาพูดคือ พิมพ์ก็แชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่ใช้มานะคะ ให้เพื่อนๆฟัง ใช้ 2 เดือน 3 เดือนเป็นยังไง 4 เดือน 5 เดือนเป็นยังไง อาจจะประกอบการตัดสินใจ ไม่มากก็น้อยให้เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆบางคนที่กำลังมองหาอยู่ มันก็อาจจะเป็นการแบบประกอบการตัดสินใจได้เนาะ ตัวนี้ย้ำว่า เป็น ประสบการณ์ของพิมพ์โดย คนเดียวโดยตรงเป็นเคสของพิมพ์เนาะ ก็คือ ภารกิจของพิมพ์ก็คือล้มเหลวนะคะเพื่อนๆ แล้วการที่พิมพ์ใช้ 7 เดือน มันไม่เห็นผลอะไรเลยเหรอ เพื่อนๆอาจจะถามพิมพ์ว่า มันไม่มีอะไรแตกต่างเลยเหรอ นิดนึงก็ไม่มีเลยเหรอ มันไม่ดีขึ้นเลยเหรอ เพื่อนๆอาจจะถามมาใช่ไหมคะ พิมพ์ก็ ตอบเลยว่า ยังไงล่ะ เปลี่ยนแปลงไหม เปลี่ยนแปลงไหมกับการใช้ Smicare มา 7 เดือน ของพิมพ์นะคะ ฟันพิมพ์อาจจะเล็กนะ เพื่อนๆดู ฟันพิมพ์อาจจะเล็กกว่าเพื่อนคนอื่นแล้วก็สั้นด้วยมันก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลนี้ที่ทำให้มันไม่ได้ผลไม่ค่อยเห็นผลนะคะ ก็คือใช้7เดือน พิมพ์มีความรู้สึกนะคะว่าฟันข้างล่างพิมพ์เนี่ยนะคะ มันห่างขึ้น เนี่ย ตรงนี้มันห่างขึ้น มันเป็นช่องอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วรวมๆในปาก ซีกอื่นๆก็คือเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม ซึ่งพิมพ์ก็เลยคิดว่า เราใช้ไป7เดือน มันไม่มีอะไรแตกต่าง พิมพ์ก็เลยขอยุติ ภารกิจนี้ พิมพ์ก็เลยขอยุติ คิดว่ามันควรจะยุตินะคะ เพราะว่าพิมพ์เป็นคนที่แบบ ใจร้อนอะพูดง่ายๆว่าเป็นคนใจร้อนคนหนึ่งอะเหมือนกับว่าไม่อยากรออะไรที่แบบ พิมพ์คิดว่า7เดือนมันก็นานอยู่นะ7เดือนนานอยู่นะ แล้วมันไม่เห็นความแตกต่างเลย พิมพ์ก็เลยคิดว่าพิมพ์ พอแล้วกัน ตอนนี้พิมพ์ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ พิมพ์ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วผลที่ได้รับก็คือ ไปใส่ เด็ก <laughs> ตายแล้ว พูดอาจจะไม่ถ่องเท่าไหร่นะคะ พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไปใส่ เหล็กดัดฟันมา ซึ่งเพื่อนๆอาจจะถาม อ้าว ไหนเมื่อก่อนบอกว่ากลัวหมอ ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าแต่ละหมอแต่ละคลินิกเขาก็มีการรักษาแตกต่างกันไป อย่างคลินิกแรกนะคะ เขา ให้พิมพ์ผ่าเยอะไป พิมพ์ก็เลยมีความกลัวเกิดขึ้น เพราะว่าพิมพ์เป็นคนที่กลัวเข็มมาก ขนาดฉีดในตัวแบบเราไม่ได้มองนะคะ ยังกลัว จะนับภาษาอะไรให้อ้าปากแล้วฉีดให้เห็น ไม่เอาค่ะ ถึงหมอจะมีอะไรปิดตาไว้ก็ไม่ กลัวค่ะ กลัว ยอมรับเลยว่ากลัว ก็เลย ตัดสินใจไม่ทำทีแรกนะคะ แล้วตอนนี้ มีความรู้สึกว่ามันถึงไหนถึงกันละ พิมพ์ก็เลยไปปรึกษาหมออีกรอบนึง ซึ่งหมอคลินิกนี้เขาก็แนะนำพิมพ์ว่า ไม่ต้อง ก็คือเรามีฟันของเรามันห่างอยู่แล้ว เราไม่ต้องผ่าก็ได้ พิมพ์ก็เลยเลือกที่จะไม่ผ่านะคะ เลือกที่จะไม่ผ่าแล้ว ตอนนี้ก็ใส่เหล็กได้ประมาณ1เดือนแล้วนะคะ ยังไม่ถึง1เดือนดี ประมาณ20กว่าวัน ก็สาเหตุที่ยังไม่ใส่ข้างล่างนะคะ ก็เพราะว่าจริงๆพิมพ์ให้เขาใส่หมดอะค่ะ ให้หมอใส่ทั้งบนทั้งล่างพร้อมกันเลย แต่พอเข้าไปใส่เหล็กจริงๆแล้วคุณหมอเขาก็เลยบอกว่า ข้างล่างเอาเป็นเดือนหน้าแล้วกัน เพราะว่าหมอจะมีการใส่ ใส่หมอนใส่อะไรของเขาต่างๆนานา คือมันเป็นวิธีการรักษาของเขาเนาะ พิมพ์ก็เลยโอเค ยังไงก็ได้ เดือนหน้าก็เดือนหน้า แต่สุดท้ายนี้นะคะ พิมพ์อยากจะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคนไหนที่กำลังใช้ Smicare อยู่นะคะ หรือว่า กำลัง มองหาอยู่ ก็คือคนที่ใช้อยู่ พิมพ์ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ เพราะบางคนอาจจะเห็นผล หรือว่าไม่เห็นผล คนที่ไม่เห็นผลเท่าไหร่เหมือนพิมพ์ก็อย่าเพิ่งถอดใจเนาะ อย่าเพิ่งใจร้อนเหมือนพิมพ์ ก็คือเราซื้อมาแล้วก็ เอาให้มันถึงที่สุดเนาะ พิมพ์ก็ใจร้อนไป ความอดทนของเรามันก็ไม่เหมือนกันเนาะ เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะจ๊ะ สู้ๆ สวัสดีค่ะ